เจ้านาค เจ้านาคด้วยครับ
เชิญนะครับท่าน
เชิญเจ้านาค อริทัศน์บุญยง ขึ้นบนเวทีเลยครับช่วงนี้ ขอเชิญครับขอเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ นะครับเชิญนะครับ
ขอเชิญคุณพ่อ อุเทนบุญยงคุณแม่เปิ้ล และก็ คุณยายเจ้านาคอริทัศน์บุญยงนะครับขึ้นบนเวที แล้วก็ผมก็จะเชิญ ท่านผู้มีเกียรติ ทั้งสามท่าน ขึ้นบนเวทีขึ้นมามอบมาลัยพวงมาลัยให้กับเจ้านาคของเราและสำหรับผู้ที่ถือพวงมาลัยครับท่านผู้มีเกียรติครับเป็นสุภาพสตรีหุ่น สูงยาวเข่าดีหุ่นเซ็กซี่น่ารักมากเลย
ครับ
ขอเรียนเชิญคุณแอนครับผู้ที่ถือพานมาลัยมงคลครับ
เชิญครับคุณแอนครับเชิญครับ
เชิญนะครับคุณแอนครับ มาลัยอยู่ไหน
มาลาอยู่ด้านข้างนะฮะด้านข้าง
มาเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
เชิญคุณพ่อคุณแม่ คุณย่านะครับ แล้วก็พ่อนาคครับเชิญนะครับเชิญเลยครับ
คุณแอน สวยไหมครับคนที่ถือพาน
สวย สวยครับ
อันเป็นสิริมงคลของเราวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแอนด้วยครับ
ครับขอเชิญ
<laughs> ครับ
คุณแม่นะครับแล้วก็คุณพ่อของเจ้านาคนะครับขึ้นบนเวทีนะครับขอเชิญพี่อุเทนบุญยงครับ background หน่อย
ครับดนตรีหยุดเลยนะครับ ครับดนตรีหยุดก่อนนะช่วงนี้เราคลอเบาๆดนตรีคลอเบาๆดนตรีให้เบาลงให้เบาลงดนตรีให้เบาลงนะ
ดนตรีเบาๆลงเบาๆลง
ดนตรีให้เบาลง ครับ ครับผมขอเชิญเจ้านาคครับเจ้านาคเจ้านาคครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านแรกนะครับสุภาพบุรุษท่านนี้นะครับท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับขอกราบเรียนเชิญท่าน ปรุงท่านพลตำรวจเอกปรุงบุญพดุงครับขอกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
มอนิเตอร์ไปนะครับมอนิเตอร์
แล้วก็ท่านที่สอง มาแล้วครับเดี๋ยวเอาพี่จะเป็นคนเชิญเองใช่ไหม ครับพี่ พ่อยืนอยู่นี่พ่อยืนตรงนี้คุณยายอยู่ไหนคุณยายมาหรือยัง คุณยายขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ เอาพี่จะเป็นคนเชิญนะโอเคครับ
ไม่ยายเขา เดินไม่สะดวก ถ้าให้เขาขึ้นมาจริงผมก็ต้องไปอุ้มผมเหนื่อยไม่ไหวนะ
ยังอีกยังอีกยังอีกขอให้ได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี
ครับ
วิลลี่
พี่ชายผมคนนี้มุกเยอะมาก ขอครับ
พี่น้อง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านพลตำรวจเอก ปรุงบุญพดุงครับผม
ครับผม
ท่านที่สองครับ โอ้โหท่านนี้ ครับเอาทีละคนนะครับผมอยากจะให้ท่านขึ้นมานั่นเลยครับ
ทีละท่านทีละท่าน
ครับผม
ครับผมท่านครับ อยากจะให้ท่าน กล่าวอะไรให้แนะนำให้กับเจ้านาคของเราหน่อยนะครับประสบการณ์ชีวิตของท่าน ครับแล้วก็เขาจะบวชน้อยหรือบวชมาก ก็แล้วแต่ท่านแนะนำนะครับเชิญครับท่านครับ
ครับเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับในวันนี้ที่ ท่านได้มาร่วมบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ให้กับเจ้านาคไอซ์ของเรานะครับ วันนี้ เจ้านาคไอซ์ของเราได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับ ด้วยการ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าใน พระพุทธศาสนาซึ่งโอกาสนี้เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับสำหรับ มนุษย์คนหนึ่ง ประการแรกที่ยากก็คือว่าการจะเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากอยู่แล้วนะครับแล้วเมื่อเกิดมา ได้มีโอกาสมาพบกับพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นเรื่องที่ยากเข้าไปอีกนะครับ พอพบพระพุทธศาสนาก็ได้มีโอกาสบวชแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนนี่ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แล้วจากการที่เจ้านาคไอซ์ได้ ปฏิบัติ บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นี้ก็จะส่ง ถึงบุญกุศลอีกสองอย่างที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน อย่างประการแรกก็คือ ได้มีโอกาสสืบทอด พระพุทธศาสนาให้มีอายุยืนยาวและเจริญรุ่งเรืองต่อไป และประการที่สองก็เป็นการทดแทนบุญคุณบิดามารดาที่ให้กำเนิดมาจนได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลที่ยังใหญ่นี้และบุญกุศลนี้ก็จะส่งให้กับบิดามารดาของเจ้านาคไอซ์ด้วยกันนะครับจากบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ที่เจ้านาคไอซ์ได้ปฏิบัติในครั้งนี้นะครับผมก็ขอ อำนวยอวยพรให้เจ้านาคไอซ์จง ปฏิบัติได้สำเร็จตามที่ตั้งจิต อธิษฐานเอาไว้นะครับและขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสมดังที่ปรารถนาทุกประการสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านพลตำรวจเอกปรุงบุญพดุงครับขอกราบขอบพระคุณครับผม อีกหนึ่งท่านครับ ทีวีปัจจุบันนี้นะฮะจอแก้วทุกท่านก็คงจะได้ชมหลายๆเรื่องและท่านเป็นผู้สร้าง นะครับท่านเป็นผู้สร้างให้กับเราได้ชมกันนะครับและ ท่าน ได้รับตำแหน่งศิลปินแห่งชาติด้วย ขอกราบเรียนเชิญศิลปินแห่งชาติครับผมป๋าฉลองภักดีวิจิตรครับขอกราบเรียนเชิญป๋าฉลองภักดีวิจิตรครับผม ซาวเบาๆก็ได้ไหม เปิดซาวเบาๆก็ได้เบาๆพี่เขาเชิญนะครับ
พี่หลองฮะเชิญเชิญกรุงศรีวิไลอยู่ไหนอุ้มพี่หลองมาหน่อยเดินไม่ไหว
อีกแล้ว
อะไรลูกศิษย์ต่างๆไม่ดูแลเจ้า
อีกแล้วสักนิดนึงก็ยังดี อีกแล้วสักนิดนึงก็ยังดียังเซลนะก็ป๋าหลองยังเซลป๋าหลองอยู่นะ
ป๋าของเรายังเตะปี๊บดังอยู่ครับ ไหว
เดี๋ยวจะได้ฟัง คุณพ่อเจ้านาคของเราร้องเพลงด้วยนะครับวันนี้ ครับเรียนเชิญครับป๋าฉลองครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้พี่หลองนะฮะ นี่ 92 ยังแข็งแรงเลยไปหาที่ไหนผู้ชายไม่มีแล้วมีคนเดียวเนี่ยในประเทศไทย
โอ้โห 92 เลยครับ
โอ้ยังแข็งแรง
ครับนี่คือศิลปินแห่งชาติครับป๋าฉลองภักดีวิจิตรครับ
ขอบคุณครับ
ครับต้องอะไร ขอให้ได้แซวเถอะนะ ต้นต่างๆ อริทัศน์แม่ชื่อเพราะ อริทัศน์น้องไอซ์ ขอบป๋าครับ ป๋าครับ อยากจะให้ป๋าช่วย กล่าวคำอวยพรสิ่งดีๆให้กับเจ้านาคของเรานะครับขอกราบเรียนเชิญครับ และบทสุดท้ายอบรมพ่อเจ้านาคด้วยนะครับ
คำอวยพร เมื่อกี้ ท่าน พลตำรวจเอกปรุง
ครับผม
บุญพดุง
ครับ
ท่านได้กล่าวไว้หมดแล้ว
ครับ
ผมก็ พูดได้คำเดียวว่าการบวชเรียนเป็นประเพณีของคนไทย การบวชเรียนของลูกในครั้งนี้ บุญกุศล ไปถึงคุณพ่อคุณแม่ และขอให้ลูกตั้งใจ บวชเรียนเรียนรู้ธรรมะ ทุกอย่างขอให้ลูกประสบความสำเร็จนะลูกนะ ขอบคุณมากครับท่านผู้มี
ครับป๋าฉลองครับป๋าฉลองอวยพรให้กับเจ้านาคเราสั้นมากนะครับขอให้ป๋าฉลองแถมอวยพรให้หรือว่าตำหนิพ่อคุณพ่อก็ได้ครับ
พี่หลองมาโดยพรผมทุกอย่างแล้วเหมือนกันทุกอย่าง
อ้าว
หนีไม่ออกแยกไม่ออกแล้วอย่าพูดเลย
อ๋อเหมือนกันเลยครับ
จะไหวไม่ไหวแข็งแรงแข็งแรงเจ้าชู้เจ้าชู้เหมือนกันหมด
ครับ กราบขอบพระคุณป๋าครับกราบขอบพระคุณป๋าครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้พี่หลองนะฮะเป็นบุคคลที่
ครับ อีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่านครับ
ผมเป็นคนที่รักเคารพพี่หลองบ้างถึงจะมีเมียมากผมก็ไปว่าเขาเอายังไงแน่เลย อ๋อเหรอ
อีกแล้วอีกแล้วอีกหนึ่งท่านครับท่านนี้ระดับดาราซูเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้าครับ ครับ อ๋อเขาป๋าหลองอยากจะยืนคู่กับพีเอสอยู่
ได้
ครับ
อ๋อได้เลย
ครับ ท่านนี้นะครับอดีตสสแห่งเมืองสมุทรปราการครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับ พีเอสกรุงศรีวิไลครับ
ป๋าเดินมาขมแมวหน่อยไม่ไหวแล้วโอ้โหมาเต็มที่เลย
เราเป็นเพื่อนซีกันกับคุณพ่อครับ คุณพ่อเจ้านาค พี่เอครับอวยพรให้กับเจ้านาคหน่อยครับ
นี่ผมจะขาดคนนี้ไม่ได้ กรุงศรีวิไล
ยืน ครับโหสามท่านนี่ยืนคู่กันเลยนะ
อยู่กันมาเกือบ50 ปีแล้ว
ครับ
อ้าว ให้พรลูกหลาน
ขอบพระคุณด้วยเสียงปรบมือจากท่านวิกิตที่รักที่เป็นเพื่อนของครอบครัวบุญยงครับขอบพระคุณครับ สิ่งหนึ่งที่จะกราบเรียนพี่น้องที่รักก็คือว่า ผมกับอุเทนบุญยงนั้นเป็นเพื่อนกันท่านก็รู้คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าส่วนตัวผมเองวันนี้ กราบเรียนท่านศิลปินแห่งชาติ ผู้กำกับสี่แผ่นดินศิลปินแห่งชาติครับ ท่านฉลองภักดีวิจิตร มาเป็นประธานร่วมกับท่านพลตำรวจเอกปรุงบุญพดุง แต่ยังมีอีกหนึ่งท่านครับที่ทำให้ชีวิตของกรุง ศรีวิไลเปลี่ยนแปลงพี่น้องบางท่านยังไม่ทราบ ในภาพยนตร์นั้นผมวงการภาพยนตร์ท่านฉลองภักดีวิจิตรก็มอบความไว้วางใจในการแสดงเรื่อยมาแต่วงการเมืองท่านยังไม่ทราบนะครับว่า ท่านผู้นั้นเป็นใครผมจะเปิดตัวครับว่าวันนี้ ท่านได้มาร่วมงานกับอุเทนด้วย อุเทนขอเบอร์โทรศัพท์ไปผมก็ เอาเบอร์ให้ไปอุเทนก็โทรไปท่านเป็นคนที่ไม่ถือตัวเป็นสสมา6 สมัยครับ ท่านสสจิรพันธ์ลิ้มสกุลศิริรัตน์ จากชลบุรีครับ ให้เกียรติมาวันนี้ขอเรียนเชิญท่านนิดนึงนะครับ ให้เกียรติกับหลานครับน้องไอ เพราะว่า นี่ครับ เป็นรัฐมนตรีได้สบายๆครับ
เสียงปรบมือหน่อยครับผม
ครับผมขอพลังให้กับเจ้านาคเราด้วยครับ โอ้โหวันนี้ถือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่มากันหลายท่านมาเยอะมากเลยแต่ เรา
อ่ะ
ยังไม่ได้เชิญ
กล่าวนิดหน่อยกับแฟนๆ
ไม่ใช่คองูอะไรต้องมีตังติดแบงค์
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับของอุเทนกับครอบครัว
คองูอะไรธรรมเนียมต้องมีแบงค์ติด
อ๋อเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ขอเชิญครับผม
ครับก็ ขอกราบเรียนท่านเจ้าภาพนะครับพี่อุเทนบุญยงและครอบครัว นะครับแล้วก็ท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ผมเองก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับแล้วก็ดีใจ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ซึ่งเป็นงานบวชของหลาน นะครับผมกับพี่อุเทนนั้นก็ รู้จักกันมาหลายปีแล้ว นะครับก็ตามที่ พี่กรุงได้เรียนให้ทราบ อันที่จริงแล้วก็ขอเรื่องสักนิดนึงนะครับขอเวลาสักหน่อยแป๊บเดียวเพราะว่าพี่กรุงได้ เอ่ยถึงผมนะครับว่าเป็นผู้ที่ แนะนำให้พี่กรุงได้เข้าทางการเมือง ที่จริงแล้วผมเป็นเพียงส่วนหนึ่ง เท่านั้นเองนะครับที่ มีส่วนในการผลักดันแต่ส่วนใหญ่แล้ว ที่พี่กรุงได้เป็นผู้แทนหรือได้เป็นสสนั้น ส่วนใหญ่ ก็เนื่องมาจากความรู้ความสามารถ ของพี่กรุงเขาเองมากกว่า นะครับเหมือนกับการที่เราจะส่งเสริมใครสักคนหนึ่งถ้าเขาไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอแล้วก็คงจะเป็นไปไม่ได้ชั้นใดก็ฉะนั้นนะครับก็ขอเรียนสั้นๆแค่นี้ นะครับก็ในโอกาสที่ พี่อุเทนได้บวชลูกชาย นะครับผมก็ขออวยพรนะครับกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขออำนวยพรให้กับ เจ้านาคนะครับ หรือหลานชายคนนี้ ได้สมประสงค์นะครับบวช ในบวรพุทธศาสนา สืบพระศาสนาต่อไปแล้วก็ แทนคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่สมดัง หวังและตั้งใจไว้ ส่วนบรรดาญาติ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านที่มาในงานนี้ก็ขอให้ โชคดีเช่นเดียวกันขอกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านมากครับผม ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ วันนี้จะกล่าวถึงท่านผู้เกียรติที่มาร่วมงานท่านว่าท่านนายก สมทรงลีกิจวัฒนะก็ดี ท่านนายหัวปีชาจากนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยผมกล่าวไม่หมดจริงๆครับต้องกราบขอบพระคุณและขออภัยบางท่านไม่ได้กล่าวแต่คนเรานั้นจะรู้สึกความรู้สึกที่มีต่อกันนั้นก็คือ มีจิตใจที่ดีต่อกันมีความผูกพันที่เราจะอยู่รักกันอย่างนี้ตลอดไปนั่นคือความจริงใจที่จะมอบให้กับครอบครัวบุญยงอีกครั้งพี่น้องครับ ขอตั้งจิตอธิษฐานครับ ต่อหน้าองค์พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช ราชวงศ์ทุกพระรัชกาลทุกพระองค์บุญบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายวันนี้น้องไอ จะได้เข้าเป็นสาวกของสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพร้อมในวันพรุ่งนี้เช้าเวลา 7 โมงเช้าท่านผู้เกียรติที่รักมีเวลาว่างก็มาบวชหลานนะครับแล้วก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ที่พี่น้องได้มาร่วมงานบุญขอให้รับบุญกุศลนี้ไปให้ประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตชีวิตมีแต่ความโชคดีและอย่ามีสิ่งใดมาเบียดเบียนในสิ่งที่ไม่ดีนะครับขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับพีเอสกรุงศรีวิไลอดีตท่านสสแห่งเมืองสมุทรปราการ
ผมขอ1 นาที
ครับผม
ครึ่งนาที
ครับเชิญเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ขอไมค์ตัวหนึ่ง ไอถือลูก เปิ้ลยืนตรงนี้ลูกยืนตรงนี้นี่ ไอหันหน้ามองหน้าแม่ มองหน้าเลยครับอย่ายิ้ม คุณตั้งใจเลยวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตของลูกผู้ชาย คุณเกิดมาชาตินี้คุณได้บวชเรียนทดแทนบุพการีนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด ไม่มีสิ่งไรแล้วปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่มาร่วมงานวันนี้มาด้วยความรักคุณพ่อคุณแม่ของท่าน นาค ของปู่ย่าตายายเพราะฉะนั้น ท่าน ตั้งใจและมองหน้าแม่ครับ มองครับมองที่ในตาแม่ว่าในตาคู่นี้นั้นบริสุทธิ์แล้วก็เลี้ยงเรามาโตขนาดนี้ได้อย่างไร ห่วงใยตลอดเวลาได้ยังไงเราจะเป็นยังไงดึกดื่นแค่ไหนแม่ก็ยังรอ ไอมองหน้าแม่ครับมองที่ในตาแม่ครับแล้วลุงเอสพูดว่ายังไง ให้หนูพูดตามตั้งใจนะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ดังอีกหน่อยครับ
ฮัลโหลครับ
ดังอีกหน่อยครับ
ฮัลโหลครับ
ขอเครื่องเสียงขอไมค์ตัวนี้เร่งอีกหน่อยฮะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
โอเคขอบคุณครับ ฟังครับ มองหน้าแม่ครับอย่ามองที่อื่นนะพนมมือครับ หนึ่งคำรัก
หนึ่งคำรัก
ลูกรักแม่
ลูกรักแม่
แม้นค่าน้อย
แม้นข้าน้อย
ต่างเพชรพลอย
ตามเพชรพลอย
ตีราคา
ตีราคา
ค่ามิได้
ค่ามิได้
แต่แม่จ๋า
แต่แม่จ๋า
รักที่หนึ่ง
รักที่หนึ่ง
ในหัวใจ
ในหัวใจ
มิใช่ใคร
มิใช่ใคร
ไอรักแม่
ไอ้รักแม่
แน่นิรันดร์
แน่นิรันดร์
คุกเข่าลงกราบเท้าแม่ สุดยอดลูก นี่แหละ หนูจะได้มีชีวิตที่สดชื่นและก็รุ่งเรืองตลอดกาล มากอดแม่ลูกกอดแม่ กอดแน่นๆครับไม่ได้กอดอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้ว กี่ปีครับ แล้วไอร้องไห้ทำไมแต่อีกคนหนึ่ง ที่ จะไปไหนไม่ได้คุณรัฐสารเบียบครับช่วยเชิญมาหน่อยครับ บุคคลผู้นี้สำคัญมาก ไม่ <laughs> ไอ มองหน้าพ่อครับ พ่อจะถามลุงเอสตลอดเวลาว่า ป๋าไอ้ป่านนี้ยังไม่กลับ ป๋าดึกแล้วเขาไปไหน ถามลุงเอสนี้ตลอดเวลาวันที่ตอนที่เปิดร้านอาหารอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาห่วงใยก็คือลูก เข้าไปกอดลูก ลูกเข้าไปกอดพ่อครับ กอดพ่อเข้าไปเลยครับ ไอ้เดินเข้าไปเลยครับกอดครับวันนี้ กอดได้ ทะเลาะ ไม่ทะเลาะวันนี้ไม่ทะเลาะ ขอเสียงมือครับนี่ครับ หมดหน้าที่
ใครอยากได้ลูกสวยหล่อผมทำให้ฟรีไม่คิดตังค์
อะไรนะ
ผมอยากให้คุณพ่อกล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติหน่อยครับเชิญครับ
แขกโอเคเชิญครับ
ครับก็ มีความยินดีมากและขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆหรือผู้ที่เราเคารพนับถือนะบางคนมาจากต่างจังหวัดมาจากไหน ก็มาเป็นเกียรติครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่หลายท่านก็มาในวันนี้นะฮะ ขอให้แข็งแรงอายุยืนทุกท่านนะครับ เอาอย่างนี้ ผมกับกรุงเนี่ยนิสัยเหมือนกัน เมียเยอะเหมือนกันไม่ใช่หรอ
อีกแล้ว ครับคุณพ่อ กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติไปแล้วตรงนี้ขอเชิญคุณแม่หน่อยครับเชิญสักนิดนึงครับเชิญครับ
ขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมงานอนุโมทนาบุญ น้องไอซ์นะคะ นาคอริทัศน์บุญยง ขอขอบคุณค่ะ
ครับคุณพ่อคุณแม่ได้กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติไปแล้วตอนนี้จะให้เจ้าหน้าขอบคุณท่านผู้มีเกียรติครับ
เจ้านาค
เชิญครับ ขอบคุณ
ก็ผมก็ขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับป้าๆผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่มาร่วมงานผมในวันนี้นะครับ ก็ ผมก็ขอให้ได้บุญกลับไปทุกคนด้วยนะครับแล้วก็กลับบ้านดีๆด้วยนะครับปลอดภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ไล่นะครับผมพูดเฉยๆนะครับขอบคุณนะครับ
ก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณครับ
ครับก็ขอบคุณแทนลูกชายนะฮะที่ให้เสียงปรบมือนะครับ เนี่ยเห็นไหมได้พ่อดีสอนดีก็อย่างเงี้ย
ครับขอเชิ
มันทำพูดลำบาก
ญคุณพ่อคุณแม่เจ้านาค
ครับขอบคุณนะพี่หลอสำหรับพี่หลอก็ขอบคุณสูงนะนายกแหลมและนายก
ขอเชิญครับ ไม่ต้องแล้ว รับแขกตามอัธยาศัยครับเชิญครับเชิญครับ
แก่นะแล้วก็ ท่านพลตำรวจเอกปรุงนะที่มาวันนี้โดยเฉพาะปีชาเสียปีชามาจากโน่นนครราชการเนี่ยก็มาที่มาเมียไล่มาก็เลยมาเนี่ย พูดยาก
อีกแล้ว
เอาผมกับกรุงร้องเพลงดีกว่าอย่างนี้หน่อย
ครับ นี่นะครับ
ขอบพระคุณครับเพลงนี้มอบให้หลานเลย เป็นตัวแทนท่านผู้เกียรติรัก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะมีปนัดดา ราตรีวิทยวัฒน์แล้วก็หลายคนมันยังรออยู่
ขอบคุณมากคุณไปรับแขกคุณไปรับแขก
แม้แต่ดามดัตกร อัศวินอะไรพวกนี้ ไม่รู้มาทำไมพวกนี้
ขอบคุณอุเทนบุญยงมากครับเชิญข้างล่างครับ
ท่านผู้เกียรติรักครับเพลงนี้ผม ร้องให้พ่อนาคแล้วก็เป็นตัวแทนของพี่น้องที่ผมจะร้องเพลงนี้เป็นเพลง
เอาซามา
แหล่ ให้กับนาคนิดหน่อยครับสอนนาค
จบจากตัวนี้แล้วเดี๋ยวพบกับสุริยาชินพันธ์สายยัน ปัญญา
มอบให้ด้วยใจจริงกับแฟนๆนะครับ ลาขอลาน้องนาของพี่ ลาก่อนน้องคนดี พรุ่งนี้พี่ต้องขอลา ขอบวชแทนคุณบิดรมา จา ขอบวชเพียงหนึ่งพรรษา ขอลา ไปห่มผ้า ไตร พี่ขอ ลาก่อน แม่คุณคนดี ในวันพรุ่งนี้ พี่ขอลาไกล ขอลาเอวกลมไปห่มผ้าไตร เพื่อจะได้ ทดแทนคุณ พระคุณของท่าน นั่นต้องทดแทนยิ่งใหญ่เหลือแสนไม่มีเสื่อมสูญไม่มีบุญคุณ มาเปรียบเทียบคุณ ให้ความอบอุ่น มาแต่ยังเยาว์ตั้งแต่ยังเล็กเด็กไรเดียงสา เ ตั้งแต่ยังเล็ก เด็กไรเดียงสา เติบโตขึ้นมา เพราะนมสองเต้า จึงขอลาแฟนเพื่อทดแทนหนี้เก่า ขอให้แฟนสาว จงโปรดเข้าใจ สิ่งใดที่พี่ ได้เคยร่วงรำด้วยกรรมทั้งสามพี่ขออภัย จะเป็นด้วยกาย และวาจาใจ พี่ขออภัย น้องเถิดคนดี พี่มองใบหน้า น้องสวยผ่องผุด น้องสวยที่สุด ในคืนวันนี้จบจากจำฝัน อย่าลืมคนดี เรามาจูจี กันเพียงสองคน โอ้ยพี่กระเซา เจ้าเพียงนิดหน่อย อย่าทำใจน้อยไปเลยหน้ามน ประเดี๋ยวเนื้อตัวของพี่ปีปน ขอร้องหน้ามน เลิกควรสักทีพรุ่งนี้แล้วนะ จะลาน้องไป พี่ขอชื่นใจ สักหน่อยคนดีกินแก้มอบอวนเย้ายวนใจพี่ ขอหอมสักที ก่อนที่พี่ จะลา ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคโอเคขอบคุณแดนเซอร์เอาแค่นี้นะมีงานที่ใด เรียกได้นะครับไม่ว่าไกลๆที่แขกที่มาวันนี้ไปทุกงานขอบคุณครับตรงไหนยังไม่ได้ไปทักขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง
ครับ
เพราะว่างาน เชิญนะครับ
ครับ ขอบคุณป้าเอครับผมและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพบกับ อีกหนึ่งพระเอกครับจากบทเพลงชมทุ่งปรบมือต้อนรับสุริยาชินพันธ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้เฮ ฮาฮา เฮ้เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานมาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นก็คุยแล้วพัดคุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นก็เดินเล่นไปตามคันนา